สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในรายการปอหวานน้ำตาลขึ้นสมอง อี พี สี่ ค่ะ
เย้สวัสดีครับ
วันนี้นะคะหลังจากที่แฟนนะคะทำงานมาหลายวันมากเป็นสิบวันได้เลยมั้งเนาะ
ประมาณ สิบห้า วันครับ
โอ้คือแบบครึ่งเดือนอะ
อ๋อใช่
นานมากแล้ววันนี้ก็จะได้หยุดแบบยาวๆนะคะ ก็เลยมาฉลองให้เขาสักหน่อยค่ะ
อ่า พอดีเป็นวัน เขาเรียกว่าอะไร วันหยุดนะคะ ก็เลยมีเวลาได้อยู่กับแฟนนะครับ
ใช่ก็เลยอยากหาของแบบอร่อยๆทำทานด้วยกันนะคะ แล้วก็ฉลองอะไรด้วยอีกอย่างนึง
อ่า ฉลอง สามร้อยสามสิบสาม Subscribe นะครับ บน YouTube นะครับ
เย้ขอบคุณขอบคุณสิ
อ่าขอบขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่มาติดตามนะคะ
ขอบคุณ ทุกๆคนนะฮะที่ ติดตามนะครับ เราสองคนนะฮะ
ว่าแต่เขามาติดตามอะไรกันอะ
อ่า น่าจะเป็นอาหารคลีนนะครับเพื่อสุขภาพนะครับ
อ๋อใช่ไหม อุ้ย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 วันนี้เราฉลองเรากินอะไรกันนะ
กิน อ่า ปลาหมึก ปลาหมึกนะครับ แล้วก็แซลมอนนะครับ
ใช่เป็นปลาหมึก
อ่ากับ
ลวกใช่ไหมเออแล้วก็มากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เออๆ ใช่ๆแล้วก็ ซีฟู้ด นะฮะ
คือจะแบบก็คือจะแบบ <laughs> คือจะบอกว่าอร่อยมากใช่ไหมอร่อยไหม
ใช่ใช่ครับ อันนี้คือพวกเราทำเองกันทั้งหมดเลยนะ ตั้งแต่เลือกปลาหมึกนะครับ แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ แซลมอนเราก็ เราก็แล่เอง
ได้เองใช
นะครับ
่
อ่า น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ ก็ทำเองนะครับ จะบอกว่าแฟนทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากๆนะครับ แล้วก็เผ็ดมากๆด้วยนะฮะ นี่เลยนะครับ ดูนะฮะ ดู
น่ากินมาก
ปลาหมึกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบ
ปลาหมึกก็คือแบบเด้งๆสดๆเลยเนาะ
อื้อฮือ ดีมากๆเลยนะครับ
มื้อนี้หมดไปเท่าไหร่คะ
มื้อนี้นะฮะ ก็เบ็ดเสร็จนะครับ ประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ ทุกคนว่ามันคุ้มไหมครับ
ห้าร้อยบาทได้ทั้งปลาหมึกทั้งแซลมอนกินสองคน
เอ่อ สำหรับเราสองคนมันคุ้มมากๆเลยครับ
คุ้มมาก